คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรบุตรเศรษฐีครับ เป็นสูตรโบราณนะ โดยสูตรนี้เข้า เราเริ่มดูแล้วกัน ดูสถิติย้อนหลังเนาะ 16 กันยายน 64 ตรงกับวันพฤหัส ขึ้น 11 ค่ำเดือน 10 อันนี้คือดูย้อนหลังนะ นี่ในส่วนของงวดของ 16 กันยายน 64 นะครับ ในงวดนั้นออกอะไรกันนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยไปกดติดตามก่อนนะ ในงวดนั้นออก 935 กับ 90 9 3 ตัวบนออก 935 2 ตัวล่าง 90 นะครับ เราดู 90 ที่จับคู่ไว้ 90 เข้าตรงๆ ปังๆ ครับนะครับ ในส่วนของงวดนี้นะครับ ต่อมาครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ 3 ตัวเข้าไหม เลข 9 ครับ อยู่ในวงกลมมาหลักร้อย แล้วก็เลข 5 เข้ามาหลักหน่วย ขาดหนึ่งตำแหน่งก็คือตรงนี้ เราต้องดูในสูตรของคำนวณที่ผมลงให้ประกอบกันนะครับ จะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับ เรามาดูในงวดถัดมาสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ เป็นสูตรของโบราณเนาะ 1 ตุลาคม 64 ครับ ตรงกับวันศุกร์แรม 11 ค่ำเดือน 10 แรม 11 ค่ำเดือน 10 ครับ ในงวดนั้นออกอะไร 171 กับ 83 171 กับ 83 ครับ มี 17 ไหม ดูข้างบนก่อน 17 จับคู่ไว้ 17 ออก 71 นะครับ แล้วก็ข้างล่างครับ 83 มีไหม จับคู่ไว้ 38 ออก 83 ครับ แล้วก็หลักร้อยดูในส่วนของหลักร้อยสี่หลักร้อยอยู่ในวงกลมตามนัดนะครับ ก็คือหลักร้อยในวงกลมเป็น 171 กับ 83 มา 3 ตัวบน 2 ตัวล่างครบครับ ปังมากแม่ ต่อมาครับ บุตรเศรษฐี สถิติย้อนหลัง 16 ตุลาคม 64 16 ตุลาคม 64 ตรงกับขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 ตรงกับวันเสาร์ นะครับ ตรงวันเสาร์นะครับ ในงวดนั้นออกอะไร ออก 372 กับ 38 372 กับ 38 นะ เลข อ่ะ เรามาดู 2 ตัวบนก่อน 72 มีไหม 72 มีแต่ 71 73 อ่ะ ไม่มี ไม่มี เด้งออกไป แล้วแต่ว่าดูในหลักร้อย หลักร้อยมาตามนัดอยู่ในวงกลมคือเลข 3 แล้วก็เลข 10 มาไหม เลข 10 มานะ ขาดหนึ่งตำแหน่งคือหลักหน่วย หลักหน่วยดู ถ้าดูให้ชัวร์ ดูให้แน่ ดูสูตรคำนวณประกอบนะครับ ก็เป็นมาสองตำแหน่งข้างบน แล้วข้างล่างละ 38 ข้างนี้มาตรงๆ ครับ ปังมากแม่ อยากให้มาตรงๆ จังๆ เนี่ยทุกงวดเลยนะครับ ต่อมาครับของไอ้ 1 พฤศจิกายนนะ 1 พฤศจิกายน 64 ตรงกับวันจันทร์ แรม 12 ค่ำเดือน แรม 12 ค่ำเดือน 11 นะครับ ข้างแรม ในงวดนั้นออกอะไร 037 กับ 95 037 กับ 95 นะครับ มี 37 ไหม เราดูก่อน 37 มีไหม 37 ไม่มี มี 95 ไหม 95 มา ปังๆ ตรงๆ นะครับ ไม่มีพลาดนะ โอเคนะ อยากให้ อันนี้สูตรของบุตรเศรษฐีส่วนมากจะมาตรงๆ เนาะ ข้างล่างเนาะ อันนี้คือข้อสังเกตเฉยๆ นะ และบางทีก็มาตัวกลับ นะ ลองดูกันละกันนะครับ เกณฑ์ในการพิจารณาของมหาเศรษฐีจะเป็นอีกแนวหนึ่ง ของบุตรเศรษฐีจะเป็นอีกแนวนะ แต่มันเป็นคนละสูตรโบราณกันนะครับ บางคนก็ใช้การเทียบกันนะ โอเคครับ อันนี้มา 95 มาตรงๆ ปังมากแม่ ในส่วนของบุตรเศรษฐีวันที่ 16 พฤศจิกายน 64 16 พฤศจิกายน 64 ตรงกับวันอังคารนะครับ ขึ้น 13 ค่ำเดือน ขึ้น 13 ค่ำเดือน 12 นะครับ คลิป YouTube นั้นเราไม่มีการแก้ไขปรับปรุง เราไม่มีการแก้ไขอย่างใดนะครับ ลงแล้วลงเลยนะ ไปดูย้อนหลังได้ เพียงแค่ว่าเอาสถิติมาให้ดูย้อนหลังกันเท่านั้นนะครับ ในงวดของ 16 พฤศจิกายน 64 ในงวดนั้นออก 761 กับ 57 761 กับ 57 เรามาดูที่ 61 มีไหม มีแต่ 67 76 0 06 60 ไม่มี 61 นะครับ แต่ในส่วนของหลักร้อยมาตามนัดกับในวงกลมนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาในส่วนของเลข 6 มาในหลัก 10 ครับ ขาดเลข 1 ตำแหน่งเลข 1 ดูประกอบนะครับ เวลาดูสูตรโบราณแล้ว เราดูคำนวณทางคณิตศาสตร์ประกอบกันนะ ในส่วนของข้างล่างครับ 57 นี่ จับคู่ไว้ 75 ออก 57 ครับ ปังมากแม่นะครับ 57 นะ ต่อมาครับ ของไอ้บุตรเศรษฐีใช่ปะ ของ 1 ธันวาคม 64 ตรงกับวันพุธ แรม 11 ค่ำเดือน 12 แรม 12 ค่ำเดือน 12 นะครับ 1 ธันวาคม 64 เรามาดูซิ นี่มีอะไรเข้าบ้าง เลข 2 ดู 3 ตัวบนออก 258 2 ตัวล่างออก 82 ใช่ปะ เลข 2 มาในตำแหน่งของหลักร้อย แล้วก็เลข 5 เลข 2 เลข 5 นะครับ อันนี้มาข้างบน 2 5 นะครับ ถ้า 2 ตัว 2 ตัวไม่เข้านะ 58 58 58 ไม่จับ ไม่ตรงที่จับไว้ ต่อมา 82 อ่ะ ข้างล่าง ข้างล่างเอา 82 มีไหม 82 ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ แต่ว่าในส่วนของเลข 2 นี่ครับ เลข 2 มา 2 วงเลยนะ มาทั้งบนทั้งล่าง เห็นไหมครับ ก็มาข้างบน 2 ตำแหน่ง ข้างล่าง 1 ตำแหน่งครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาผมดูอ่ะ ผมดูในส่วนของสูตรโบราณประกอบกับสูตรคำนวณที่ผมลงไว้เองนะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของบุตรเศรษฐี 16 ธันวาคม 64 ตรงกับพฤหัสขึ้น 13 ค่ำเดือน 1 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 1 ตรงกับวันพฤหัสนะ ในงวดนั้นออกอะไรเอ่ย ออก 235 235 กับ 83 เรามาดูซิ มีอะไรบ้าง 235 มี 35 ไหม 75 มี 08 05 75 85 58 85 อ่ะ ไม่มี แต่ในส่วนของหลักร้อย เลขร้อย เลข 2 ตำแหน่งของหลักร้อย ตามนั้น เลข 3 เลข 3 มีไหม เลข 3 ไม่มี แล้วก็เลข 5 มาแล้วตำแหน่งของหลักหน่วย หลัก 10 เราตรวจสอบย้ำในส่วนของสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของล่าง 83 เลข 8 มา เลข 8 มาข้างล่างใส่สีเหลือง เลข 8 มาข้างล่าง มันมีแต่ 8 ไอ้นี่ 82 85 84 หลุดไป 1 หลุดไป 1 แต้ม เออ นะ ก็เป็น 8 มา 1 ตำแหน่งข้างล่าง 2 ตำแหน่งข้างล่างมา 1 ตำแหน่งนะครับ ก็ในส่วนของหลักหน่วยดูประกอบนะครับ แต่ว่าในสูตรของมหาเศรษฐีเข้านะ มหาเศรษฐีเดินดีมากในส่วนของครั้งหลังๆนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ดูสูตรหลายๆสูตรประกอบกันนะครับ บุตรเศรษฐี 30 ธันวาคม 64 แรม 11 ค่ำเดือน 1 นะครับ ในงวดที่แล้วมันออก 068 กับ 36 ใช่ปะ 068 อันนี้มันมาแต่ว่าเลข 0 เลข 0 นะครับมา แล้วก็ โอเค มา 1 ตำแหน่งนะครับ โอเค ครับ แรม 1 ค่ำเดือน 2 ในงวดที่แล้วใช่ไหมครับ มันออก 159 กับ 92 159 กับ 92 นะครับ เรามาดูนะครับ เลขมันออก 59 ใช่ปะ 59 จับคู่ไว้ 95 ออก 59 ครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับข้างล่าง 92 ใช่ปะ 92 92 นี่ครับ อันนี้มาตรงๆเลยข้างล่างนะครับ ของบุตรเศรษฐีนะครับ ปังมากแม่ บุตรเศรษฐีนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 65 ขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 นะครับ อันนี้ที่คำนวณไว้นะครับ ออก 308 2ตัวล่างออก 30 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 0 นี่ครับ เลข 0 นะครับ เลข 8 นะครับ มา 2 ตัวบนครับ ต่อมา 30 ข้างล่างมา อ่ะ 0 เอา 08 80 ก่อน จับคู่ไว้ 08 จับคู่ไว้ 80 ออก 08 นะครับ แล้วก็ข้างล่างล่ะ 30 30 มีไหม 30 30 30 30 30 โอเค 30 อันนี้มานี่ครับ มา 2 ตัวบนนะครับ มา 2 ตัวบนนะ ข้างล่างมา 1 ตัว ข้างล่างมา 1 ตัวนะครับ ก็ข้างบนมา 2 ตัว ถือว่าโอเคครับ ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของบุตรเศรษฐีครับ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 17 กุมภาพันธ์ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ เรามาดูนะ แรม 2 ค่ำเดือน 3 นะครับ เรามาดูกัน ว่าตัวเลขจะมีตัวเลขใดกันบ้างนะครับ สักครู่ครับ ในส่วนของตัวเลขของบุตรเศรษฐีนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้ ก็จะเป็น โอเค มีเลข 2 ครับ ตัวเลขหลักก่อน 2 เลข 0 ครับ เลขอะไรเอ่ย เลข 5 ครับ เลข 7 ครับ เลข 1 ครับ ต่อมา เรามาดูครับ หมดหรือยัง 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 เรามาดูครับ ตัวเลขที่มาเสริมกำลังเข้ามานะครับ เลข 5 ครับ หมดหรือยังครับ โอเค เราก็มาดูในส่วนของการจับคู่ของในงวดนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ตามมาดูเลยนะ มีเลข 20 25 27 21 ครับ มีเลขอะไรอีกสักครู่ครับ 05 07 01 57 51 แล้วก็มีเลข 71 ครับ เรามาดูในส่วนของตัวกันกันบ้างนะ ตัวกันมีเลขอะไรบ้างนะ โอเค กันครับ กันในส่วนของเลขเบิ้ลกันหน่อยละกัน 88 88 แล้วก็ 22 แล้วก็ 66 ครับ โอเคนะ แล้วก็มาดูว่าออกอะไรนะครับ เรามาดูนะ อันนี้เป็นสูตรของบุตรเศรษฐีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ดูสถิติย้อนหลังก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ